ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะหามาดูนะครับ รถไถ KRT 140 นะครับ มาหายเปิดหน้าดินนะครับ ก็ออกมาดูนะครับคือเจ้าตัวเล็กตัวนี้นะครับ ออกมาผมก็จะมาให้ดูนะครับ ว่า มาหายเปิดหน้าดิน เตรียมการเพาะปลูกนะครับ ครับ เตรียมการเพาะปลูกนะครับว่าตัวนี้จะทำงานไหวไหมจะทำได้ขนาดไหนนะครับผมก็จะมาให้ดูกันนะครับ ครับ ครับ ซึ่ง เป็นป่าตะกะเพรานะครับป่ากะเพราที่ผมเหมือนที่ผมเคย ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ตอนที่ผมดันหรือที่ผมรูดไป ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ต้นกะเพราตอนนี้ก็ยังเหลือเยอะ ก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับพอให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่นะครับต้นนึงไม่ใช่ต้นน้อยๆเลยนะครับ ดูต้นมันลำต้นนะครับ ครับ กำลังเหลืออยู่นะครับ ซึ่งมันเยอะผมก็จะเป็นต้องรูดออกมั่งนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับที่ผมรูดนะครับผมก็ไม่ได้ดันหน้าดินออกนะครับก็แค่รูดให้ต้น กะเพรามันออกไปมั่งแค่นั้นเองนะครับก็ประมาณนี้เองนะครับประมาณนี้ ครับนี่ ครับก็ประมาณนี้ก็อยากให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเตรียมการ เพาะปลูกฤดูต่อไปนะครับตอนนี้ก็ต้นเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ ปกติมันก็ได้ปลูกได้ทำไปแล้วนะครับซึ่งปีนี้มัน ฝนมาดีตรงท้ายปีนะครับก็เลยยัง ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเตรียมจะลงอยู่แล้วเนี่ยครับ คิดว่า พรุ่งนี้ว่าจะลงนะครับก่อนที่ฝนจะตกนะครับนี่ฝนลงมา หนักเลยนะครับก็เลยลงไม่ได้นะครับก็ต้องมา ไถเตรียมที่ใหม่นะครับผมทำร่องทำอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเตรียมจะลงอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คงจำได้นะครับนี่ที่ติดก็ มีดอกดาวเรืองอยู่นะครับ ครับก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็มาดูกันเลยนะครับ การทำงานวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับก็มาดูกันครับ ครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับผมไถเสร็จแล้วนะครับ ก็มาดู นะครับ จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็คือว่าใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนะครับ ก็สมกับตัวเขานะครับผมก็จะให้ดูนะครับ ดูขี้ไถนะครับดู นะครับนี่ก็หายเปิดหน้าดิน ซึ่งปีนึงเต็มๆเลยนะครับ ที่ผมไม่ได้ไถนะครับ นี่ก็ถึงฤดูกาลแล้วคือการ ให้เปิดหน้าดินนะครับของรถไถ KRT นะครับ140นะครับซึ่ง แค่14แรงนะครับ ครับผลงานก็ออกมาประมาณนี้นะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ครับนี่ก็มาดูนะครับซึ่งไถเฉพาะล้อยางนะครับไถล้อยาง ผมไม่ได้ใส่ล้อเหล็กมาเลยนะครับซึ่งล้อเหล็ก เอามาต้องมาประกอบใส่กันหน้างานนะครับซึ่ง ประกอบมาแต่บ้านไม่ได้นะครับมันเดินถนนไม่ได้นะครับ ล้อมันจะเท่ากันกับล้อยางนี่เลยนะครับ ครับแต่ทีนี้ผมอยากจะให้มาดู ผานนะครับ หรือไถนะครับ ปกติของเขานะครับ ของเขา จะมานะครับ มันจะมีแค่3ลูกนะครับนี่ก็3ลูกนี่จะเข้าดีเข้าลึกด้วยนะครับ นี่ก็ดัดแปลงเอานะครับ ก็มาใส่4ลูกนะครับ ใส่4ลูก มันก็จะทำให้ดินก้อนไม่โตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานวันนี้ก็ จบลงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ